เมืองฮอนโนลูลู ฮาวาย เป็นแห่งแรกที่ทรงแวะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสว่าเป็นสิ่งดีแล้วที่เราจะรู้จักกันให้ดียิ่งขึ้นและกระชับสัมพันธไมตรี สิ่งนี้เป็นพระราชประสงค์แน่วแน่ของล้นเกล้าล้นกระหม่อม นับตั้งแต่วาระที่ทรงย่างเข้าไปสู่ดินแดนอเมริกัน ทางการจัดต้อนรับเสด็จทางการทหารเต็มที่สมพระเกียรติในฐานะที่พระองค์ท่านทรงเป็นองค์พระประมุขและจอมทัพแห่งประเทศไทย แด่พระองค์ท่าน ฮาวายยังเป็นสายเชื่อมสำคัญระหว่างประชาชนแห่งสหรัฐกับประชาชนแห่งประเทศไทยและภาคเอเชียอาคเนย์ ในวันรุ่งขึ้นเครื่องบินพระที่นั่งเฮลิคอปเตอร์ร่อนลงที่ค่ายสโกฟิลด์ล้นเกล้าล้นกระหม่อมเพิ่งเสด็จพระราชดำเนินกลับจากการทอดพระเนตรเรือใต้น้ำที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ที่อ่าวเพิร์ลใกล้ๆเวลานี้ระหว่างที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงพยาบาลและสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าในเมืองโฮโนลูลูพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงทอดพระเนตรการยิงจรวดออนเนสยอน ครั้นแล้วก็เสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังเมืองลอสแองเจลิสมรัฐแคลิฟอร์เนียหลังการทรงประกอบพระราชกรณียกิจเต็มที่อยู่สี่วัน เมืองลอสแองเจลิส เมืองของเทพยดาความหมายเช่นเดียวกับกรุงเทพพระองค์ท่านทรงมีพระราชดำรัสว่าเป็นเมืองพี่เมืองน้อง ศูนย์แห่งการทำภาพยนตร์อยู่ในฮอลลีวูดใกล้ๆนั่นเอง และล้นเกล้าล้นกระหม่อมทั้งสองพระองค์ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยือนโรงทำภาพยนตร์ใหญ่แห่งหนึ่ง พระองค์ท่านทรงทอดพระเนตรการทำภาพยนตร์ด้วยพระองค์เอง เพราะทรงมีความเชี่ยวชาญในการบันทึกภาพอยู่แล้ว ดาราของการจัดสร้างภาพยนตร์นี้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทคือ Lucille Ball และบ๊อบโฮป จากโลกสมมติแห่งภาพยนตร์ก็เสด็จพระราชดำเนินไปสู่โลกสมมติของสวนสนุกใหญ่โตแห่งหนึ่งของอเมริกา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอและพระเจ้าลูกยาเธอตามเสด็จไปด้วย เพื่อทอดพระเนตรสวนหย่อนใจสันทนาการ วอลต์ Disney ผู้สร้าง Disney แลนด์อันหาที่เสมอเหมือนไม่ได้ นำเสด็จไปทอดพระเนตร จัดรถยนต์งดงามสมัยเก่าเป็นรถพระที่นั่งแล่นไปทั่วสถานที่ใหญ่โต แต่รถยนต์สมัยเก่าไม่ใช่ราชพาหนะอย่างเดียวเท่านั้น ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เสด็จพระราชดำเนินทัศนาจรต่อไป คราวนี้ทางชลมารค โดยรถยนต์พระที่นั่งแบบเก่า โดยเรือ และเวลานี้ด้วยรถยนต์ขนาดเล็ก และบางทีสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ และพระเจ้าลูกเธออาจทรงเรียนวิธีขับได้ด้วย ไม่ว่าพระองค์ท่านทั้งสองจะเสด็จพระราชดำเนินไปที่ใด ชาวอเมริกันทั้งหลายก็ถวายความเคารพด้วยความนิยมชมชื่น สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเสวยพระกระยาหารว่าง หลังการเสด็จไป Disney แลนด์มาแล้ว ด้วยพระเกษมสำราญ ครั้นแล้วก็เสด็จพระราชดำเนินไปทางทิศตะวันออกเหนือภูมิประเทศนานาชนิดแห่งสหรัฐดินแดนที่พระองค์ท่านทรงพระราชสมภพในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เมื่อสมเด็จพระราชบิดาทรงเป็นนักศึกษาในโรงเรียนแพทย์อเมริกันแห่งหนึ่ง กรุงวอชิงตันดีซี นครหลวงแห่งสหรัฐ ถวายการรับเสด็จด้วยพิธีการริ้วขบวนใหญ่โตเพียบพร้อมสมพระเกียรติ ผู้ที่คอยรับเสด็จที่ทางลงคือประธานาธิบดีดไวท์ ดี ไอเซนฮาวแห่งสหรัฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคริสเตียนเฮอร์เตอร์และภริยาก็ไปคอยรับเสด็จอยู่ด้วยรวมทั้งพระท่านวิสุทธิ์อัธยุกเอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของรัฐบาลและเหล่าทูตานุทูตประจำกรุงวอชิงตันด้วย สำหรับท่านทั้งหลายเหล่านี้บางทีไมตรีจิตซาบซึ้งแห่งการรับเสด็จพอจะเห็นได้ในคำกราบบังคมทูลของมุขบุรุษแห่งประเทศเจ้าภาพ
And members of our visiting party from
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทข้าพระพุทธเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติสูงยิ่งที่มีโอกาสมารับเสด็จพระราชดำเนินมายังประเทศนี้ประวัติสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศทั้งสองของเรานั้นแจ่มใสมากและข้าพระพุทธเจ้ามีความปลื้มปิติเป็นพิเศษที่ได้มารับเสด็จใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทในฐานะองค์พระประมุขแห่งประเทศนั้น ข้าพระพุทธเจ้ามีความมั่นใจว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทจะทรงประสบความพร้อมใจของประชาชนที่จะต้อนรับเสด็จด้วยความปิติยินดีในทุกส่วนของประเทศนี้ และที่จะแสดงความไมตรีจิตต่อประเทศดีงามของพระองค์ท่านในภาคเอเชียอาคเนย์ด้วย ดังนั้นข้าพระพุทธเจ้าขอกราบทูลถวายการต้อนรับเสด็จแด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทและแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอีกครั้งหนึ่งและหวังว่าคงจะทรงพระเกษมสำราญพระราชหฤทัยระหว่างที่ประทับอยู่ในประเทศของเรา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
Thank you. Thank you so much, Mister President. And thank you for the kind words you have just spoken now.
ครั้นแล้วล้นเกล้าล้นกระหม่อมทรงตอบเป็นภาษาอังกฤษว่าขอบคุณมากท่านประธานาธิบดีและขอบคุณสำหรับถ้อยคำอันจับใจของท่านและสำหรับการต้อนรับอันน่าตื่นเต้นที่ท่านได้จัดให้แก่เราด้วยท่านประธานาธิบดีเราทั้งหมดมีความซาบซึ้ง ที่ท่านได้จัดให้การเยือนครั้งนี้สำเร็จผลข้าพเจ้านำความไมตรีจิตและความปรารถนาดีของประชาชนชาวไทยมายังท่านผู้แทนคนหนึ่งของชาติอเมริกันข้าพเจ้าเกิดในประเทศนี้ดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าสหรัฐเป็นครึ่งหนึ่งของมาตุภูมิของข้าพเจ้า การเยี่ยมครั้งนี้มีลักษณะคล้ายกับการเดินทางมาเพื่ออารมณ์ถาวรฉะนั้นข้าพเจ้าขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งท่านประธานาธิบดี นครหลวงแห่งสหรัฐถวายการรับเสด็จอยู่คับคั่งแด่การเสด็จประพาสเพื่อพระราชอารมณ์ถาวรของพระมหากษัตราธิราชแห่งประเทศไทย ขบวนมุ่งไปสู่ที่พำนักแขกเมืองสำหรับอาคันตุกะผู้มีเกียรติ ห่างเพียงสองสามก้าวจากทำเนียบขาวสถานที่พำนักทางการของประธานาธิบดีอเมริกัน ตอนบ่ายวันเดียวกันนั่นเอง ล้นเกล้าล้นกระหม่อมเสด็จพระราชดำเนินไปยังที่ประจุศพทหารไม่ปรากฏนามในสุสานอลิงตันแห่งชาติ บริเวณสงบเงียบที่ประจุศพทหารหาญซึ่งได้พลีชีพของตนเพื่อให้สหรัฐทำรงความเป็นเสรีอยู่ได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานเหรียญกล้าหาญแด่วีรชนอเมริกันผู้เสียชีวิต แล้วก็ทรงวางพวงมาลาการสดุดีจากองค์จอมทัพแห่งประเทศไทย อนุสาวรีย์ลินคอล์น อนุสาวรีย์อันเป็นที่เคารพสักการะแด่ผู้ประกาศเลิกทาสใหญ่ยิ่ง คำปฏิญาณกึกก้องของท่านผู้นี้มีว่า มนุษย์ที่เกิดมาทั้งหมดย่อมเสมอภาคกัน เป็นหลักอุดมการณ์ถาวรมีชีวิตจิตใจของวิถีชีวิตชาวอเมริกัน ในวันต่อๆมาณกรุงวอชิงตัน มีหมายกำหนดการกระชั้นชิดเมื่อล้นเกล้าล้นกระหม่อมทรงปฏิบัติพระราชภารกิจเพื่อพระราชประสงค์ที่จะกระชับสัมพันธไมตรีให้สนิทยิ่งขึ้น ถึงยามสายันในนครแล้ว ประธานาธิบดีไอเซนฮาวร์และภริยา ถวายการเลี้ยงพระกระยาหารค่ำเป็นพระเกียรติและรับเสด็จเป็นทางการแด่พระราชอาคันตุกะ รองประธานาธิบดีริชาร์ดเอ็มนิกสันกับภริยาไปร่วมงานสำคัญนี้ด้วย เพื่อเทิดทูนพระเกียรติทั้งสองพระองค์ ช้างทำโดยไม้สัก งาช้างและประดับทอง สัญลักษณ์ไทยเป็นของขวัญพระราชทานแด่ประธานาธิบดี ซึ่งกำลังสวมเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ เครื่องอิสริยาภรณ์สูงสุดแห่งประเทศไทย องค์พระประมุขและประมุขแห่งประเทศทั้งสองทรงมีและมีโอกาสหลายเวลาที่จะทรงปรึกษาหารือการกระชับพันธภาพให้ดียิ่งขึ้นและทรงร่วมมือและร่วมมือแก้ไขปัญหาระหว่างกันทำเนียบขาวจัดเป็นที่ประชุมครั้งหนึ่งก่อนล้นเกล้าล้นกระหม่อมเสด็จพระราชดำเนินไปทรงมีกระแสพระราชดำรัสปราศัยต่อที่ประชุมผสมแห่งรัฐสภาคองเกรสอเมริกัน สัมพันธไมตรีระหว่างประเทศทั้งสองเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแท้จริงในชีวิตระหว่างประเทศเป็นเวลาช้านานแล้ว ครั้นแล้วที่ประชุมร่วมแห่งวุฒิสภาและสภาผู้แทนอเมริกันนั่งประชุมเป็นพิเศษเพื่อเทิดทูนพระเกียรติ
I have long desired to see and learn more of your country. When I hear of
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
tolerance and oppression
ทรงมีกระแสพระ ราชดำรัสปราศัย
in so many parts of the world,
ต่อรัฐสภาคองเกรสเป็นภาษาอังกฤษว่า
in this country,
ข้าพเจ้ามีความปรารถนามานานแล้ว
people
ที่จะชมและเรียนรู้เรื่องประเทศของท่านให้มากยิ่งขึ้น เมื่อข้าพเจ้าได้ยินกิตติศัพท์เรื่องการไร้ขันติธรรมและการบีบบังคับในหลายต่อหลายส่วนของโลก
harmony.
ข้าพเจ้าก็ต้องการจะทราบว่าพลเมืองจำนวนล้านๆที่มีเผ่าพันธุ์ขนบประเพณีและการถือศาสนาต่างๆกันในประเทศนี้สามารถอยู่ร่วมกันโดยเสรีผาสุกและต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกันได้อย่างไร ชาวอเมริกันต้องการช่วยเหลือให้ชนชาวไทยลุล่วงไปสู่จุดมุ่งหมายโดยการพากเพียรของตนเอง อันที่จริงมีพระพุทธภาษิตอยู่ข้อหนึ่งที่กล่าวว่าตนย่อมเป็นที่พึ่งของตน เรามีความซาบซึ้งรู้คุณในความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือจากชาวอเมริกัน แต่เรามุ่งมั่นว่าวันหนึ่งเราจะดำเนินไปได้เองโดยปราศจากความช่วยเหลือนี้ ในศตวรรษปัจจุบันนี้เท่านั้นที่เราได้เห็นมหาประเทศใหญ่ทางการทหารประเทศหนึ่งซึ่งละเว้นจากการสงครามนอกจากเพื่อป้องกันสิทธิและสันติภาพเท่านั้นข้าพเจ้าหมายถึงสหรัฐอเมริกาเนื่องด้วยความตึงเครียดของโลกในปัจจุบันและความรู้สึกไม่แน่นอนที่อาจเห็นได้ทั่วทุกแห่งจึงเป็นความรู้สึกจริงใจของข้าพเจ้าว่าบัดนี้ถึงเวลาแล้วที่สมควรจัดให้มีการร่วมมือใกล้ชิดยิ่งขึ้นกว่าเดิมทั้งนี้จะแสดงให้โลกเห็นเด่นชัดว่าเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในเจตจำนงและความเชื่อมั่น และอาจจะนำไปสู่สิ่งเดียวเท่านั้นคือคุณประโยชน์ร่วมกัน ขอขอบคุณที่ได้กรุณาสดับฟัง
And it can only lead to one thing, mutual benefit. I thank you for your kind indulgence.
ต่อจากนั้นไม่นานพระราชอาคันตุกะก็เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถาบันสาธารณสุขแห่งชาติที่เบเทสดามลรัฐแมริแลนด์ใกล้ๆนั่นเอง ความสนพระราชหฤทัยอย่างยิ่งในการแพทย์และการสาธารณสุขย่อมเป็นที่ทราบกันอย่างดีแล้วในอเมริกา ระหว่างที่อหิวาตกโรคระบาดอยู่ในประเทศไทยเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง และพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง พระองค์ท่านทรงมีส่วนอย่างสำคัญยิ่งในการส่งเสริมการปราบโรคระบาดนี้โดยทรงประกอบพระราชภารกิจอย่างใกล้ชิดกับนักวิทยาศาสตร์ไทยและอเมริกัน ล้นเกล้าล้นกระหม่อมทรงยกเอาธรรมข้อหนึ่งของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นมาตรัสว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐและทรงมีพระราชดำรัสต่อไปว่าเป็นโชคดีอย่างยิ่งที่มีการร่วมมือระหว่างประเทศในการต่อสู้กับโรคาพยาธิต่อเนื่องกันมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว ครั้นแล้วพระราชอาคันตุกะก็เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงวอชิงตันเพื่อการพระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำที่ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจัดขึ้นเป็นเกียรติสำหรับประธานาธิบดีไอเซนฮาวและภริยา ในบรรดาแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายคือประธานศาลสูงสุดเอิร์ลวอร์เรนแห่งสหรัฐกับภริยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเฮอร์เตอร์และภริยา ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หลายท่านรวมทั้งเหล่าทูตานุทูตในนครหลวงอเมริกันด้วย การประทับอยู่ในนครหลวงสำหรับพระราชอาคันตุกะใกล้จะจบลงแล้ว แต่ยังมีเวลาพอที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปเยือนเมืองวิลเลียมสเบิร์กใกล้ๆนั้นได้ เมืองที่ได้บูรณะตามเค้าเดิมเมื่อคริสตศตวรรษที่ สิบแปด ชาวอเมริกันวัยต่างๆ โดยเฉพาะเยาวชนมาที่นี่เพื่อรับความรู้สึกประทับใจยิ่งขึ้นในอดีตการแห่งประเทศชาติ อาคารบ้านช่องเกือบห้าร้อยหลังสร้างขึ้นตามแบบเดิมคล้ายกับเมื่อสองร้อยปีก่อน การเสด็จประพาสที่นี่ก็เท่ากับทรงย่างเข้าไปสู่ประวัติศาสตร์อเมริกัน ช่างฝีมือช่ำชองแสดงสินค้าของตนที่วิลเลียมสเบิร์ก บริเวณหนึ่งที่กันไว้สำหรับชีวิตศตวรรษที่ สิบแปด ในความชุลมุนวุ่นวายแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ ต่อจากนี้ก็เสด็จพระราชดำเนินไปสู่กรุงนิวยอร์ก ในท่ามกลางซอกเขาสูงลิบลิ่วของตึกราฟ้า ผู้คนพลเมืองชมพระบารมีและโห่ร้องถวายพระพรอยู่คับคั่ง แด่พระมหากษัตราธิราช และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแห่งประเทศไทย ครั้นแล้วก็เสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังสำนักงานใหญ่สหประชาชาติ ซึ่งมีธงไทยปลิวสะบัดอย่างภาคภูมิ เคียงข้างธงประเทศทั้งหลาย พระองค์ท่านทรงมีพระราชดำรัสว่า ในประเทศของข้าพเจ้ามีคติธรรมประการหนึ่งที่ผู้คนปฏิบัติตาม คือข้อผูกพันต่อครอบครัว ประชาชาติของโลกกำลังได้รับการสอนว่าต่างก็เป็นสมาชิกของครอบครัวใหญ่เดียวเท่านั้น เลขาธิการดักฮัมเมอร์โชลมาคอยรับเสด็จอยู่ด้วยแล้ว ต่อจากนี้ก็เสด็จพระราชดำเนินเพื่อทรงทัศนาจรกระชั้นชิด เริ่มด้วยการทอดพระเนตรทัศนียภาพรอบด้านจากตึก Empire State ตึกสูงที่สุดในโลก หลังจากนั้นก็เสด็จพระราชดำเนินลงจากความสูงเทียมเมฆไปยังสุดทางภาคใต้ของนคร ย่านวอลล์สตรีท สำนักงานใหญ่ของ New York Stock Exchange ที่ซื้อขายหุ้นกรรมสิทธิ์ในอุตสาหกรรมอเมริกัน การซื้อขายหยุดเมื่อเจ้าหน้าที่ประกาศว่าล้นเกล้าล้นกระหม่อมเสด็จพระราชดำเนินไปถึงแล้ว ต่อจากนั้นก็เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมืองบอสตัน บางทีอาจเป็นจุดสำคัญที่สุดสำหรับการเสด็จเพื่อพระราชอารมณ์ถาวรก็ได้ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ซึ่งสมเด็จพระราชบิดาเคยทรงเป็นนักศึกษา พระองค์ท่านทรงพระราชทานของขวัญแด่นายแพทย์ ซึ่งเวลานี้ศีรษะขาวแล้ว ซึ่งเป็นผู้ถวายการพระราชสมภพ จารึกว่าแด่มิตรคนแรกของข้าพเจ้า สถานที่พระราชสมภพ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับนางพยาบาลสี่คน ซึ่งได้ช่วยในการพระราชสมภพ และทรงทอดพระเนตรสิ่งอนุสรณ์ต่างๆ เมื่อ สามสิบสอง ปีก่อน ตอนนี้พระราชอาคันตุกะเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องที่พระองค์ท่านทรงพระราชสมภพ ทรงมีพระราชดำรัสว่าเป็นความฝันที่เกิดขึ้นจริงแล้ว ป้ายจารึกเงางามมีไว้เป็นที่ระลึกโอกาสนี้ตลอดไปชั่วกาลนาน การเสด็จพระราชดำเนินเพื่อพระราชอารมณ์ถาวรของพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทย ยังที่พระราชสมภพในโรงพยาบาลอเมริกันแห่งหนึ่ง ครั้นแล้วก็เสด็จพระราชดำเนินต่อไปสู่เมืองน็อกซ์วิลล์มลรัฐเทนเนสซี เพื่อทรงสำรวจบริเวณองค์การลุ่มแม่น้ำเทนเนสซี นามย่อว่า ที วี เอ เขื่อนฟอร์ตลาวดันเป็นแห่งหนึ่งในระบบ สามสิบ เขื่อน เพื่อป้องกันอุทกภัย อำนวยทางน้ำสำหรับการขนส่ง และกำเนิดไฟฟ้าปริมาณมากมายทุกปี จากแหล่งพลังงานชนิดหนึ่งก็เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพลังงานชนิดอื่นที่เมืองโอ๊กริดจ์ใกล้ๆนั้น ล้นเกล้าล้นกระหม่อมทรงตรวจสอบนิทรรศกรรมและแบบจำลองต่างๆแสดงถึงศักยภาพสันติของปรมาณูเพื่อยกชูมาตรฐานการครองชีพทั่วโลก ล้นเกล้าล้นกระหม่อมทรงทอดพระเนตรด้วยความสนพระราชหฤทัยเมื่อเจ้าหน้าที่หยิบยกวัสดุกัมมันตภาพรังสีอย่างคล่องแคล่วโดยการควบคุมระยะไกล ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระองค์ท่านทรงบันทึกภาพสีน้ำเงินอันจะลืมเสียไม่ได้ของเซลล์โคบอลต์ และทรงตระหนักพระราชหฤทัยยิ่งกว่าแต่ก่อนเกี่ยวกับความภาคเพียรในด้านปรมาณูเพื่อสันติอย่างใหญ่หลวงในโลกปัจจุบันนี้ เครื่องบินพระที่นั่งพิเศษบินไปสู่ทิศตะวันตกถึงโคโลราโดสปริงส์ซึ่งมีประชาชนพากันไปรับเสด็จด้วยความกระตือรือร้น ในบรรดาผู้ไปรับเสด็จมีชนชาวไทยอยู่ประมาณ สี่สิบ คน หลายคนเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยน บางก็เป็นวิศวกรและเกษตรกร ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ในมลรัฐโคโลราโดทางโครงการแลกเปลี่ยนของกระทรวงการต่างประเทศพสกนิกรชาวไทยสมทบกับพลเมืองอเมริกันในการถวายความเคารพแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โรงแรมที่ประทับตั้งอยู่ที่เชิงเขาแห่งมลรัฐโคโลราโดอันเต็มไปด้วยเทือกเขา การเสด็จประพาสสามวันนี้คลุมถึงการประชุมอธิบายสังเขปด้านป้องกัน การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยือนโรงเรียนในเรืออากาศแห่งสหรัฐ และการทอดพระเนตรภูมิประเทศ ชีวิตในภาคตะวันตกของอเมริกาในปัจจุบันด้วย ตึกรามบ้านช่องและวิถีชีวิตอาจเปลี่ยน แต่ทัศนียภาพอันโอฬารยังคงเป็นไปตามเดิม ดังที่ชาวอเมริกันผู้บุกเบิกได้ทัศนาเมื่อมาถึงครั้งแรก การเสด็จประพาสสหรัฐใกล้จะจบลงแล้ว ขณะที่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมทั้งสองพระองค์ทรงบินต่อไปยังเมืองซานฟรานซิสโก เมืองซานฟรานซิสโก นครที่มีคนหลายชาติหลายภาษามากที่สุดแห่งหนึ่งในโลก เมืองซานฟรานซิสโก ช่องทางของอเมริกาไปสู่ภาคตะวันออกไกล เมืองซานฟรานซิสโก คณะผู้สื่อข่าวมีชื่อไปเข้าเฝ้า เพื่อกราบบังคมทูลสัมภาษณ์พระราชอาคันตุกะว่าทรงมีพระราชปฏิกิริยาอย่างไรต่อวิถีชีวิตอเมริกัน จริงแล้วที่เป็นการเสด็จประพาสเพื่อพระราชอารมณ์ถาวร แต่ยิ่งกว่านั้นเพื่อทรงสังเกตและเข้าพระราชหฤทัยถ่องแท้ด้วย ล้นเกล้าล้นกระหม่อมได้ทรงมีกระแสพระราชดำรัสถึงเหตุผลที่เสด็จประพาสสหรัฐครั้งหนึ่งแล้ว ไม่มีถ้อยคำใดชัดแจ้งยิ่งไปกว่ากระแสพระราชดำรัสของพระองค์ท่านในการทรงประมวลความสำคัญแห่งวาระประวัติศาสตร์นี้ ประการแรก ข้าพเจ้ามีความปรารถนามานานแล้วที่จะชมและเรียนรู้เรื่องประเทศของท่านให้มากยิ่งขึ้น เมื่อข้าพเจ้าได้ยินกิตติศัพท์เรื่องการไร้ขันติธรรมและการบีบบังคับในหลายต่อหลายส่วนของโลก ข้าพเจ้าก็ต้องการจะทราบว่าพลเมืองจำนวนล้านๆที่มีเผ่าพันธุ์ ขนบประเพณีและการถือศาสนาต่างๆกันในประเทศนี้ สามารถอยู่ร่วมกันโดยเสรีผาสุกและต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกันได้อย่างไร ประการที่สอง ข้าพเจ้ามีความปรารถนาตามธรรมดาของมนุษย์ที่จะเห็นที่เกิดของข้าพเจ้า ประการที่สาม ข้าพเจ้ามีความปรารถนาจะนำความไมตรีจิตและความปรารถนาดีของพระสงฆ์นิกรของข้าพเจ้ามายังท่านโดยตนเอง ถึงแม้ชนชาวอเมริกันและชนชาวไทยจะอยู่คนละฟากโลกก็จริงอยู่ แต่ก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่เป็นสามัญระหว่างกัน สิ่งนี้คือความรักเสรีภาพ ครั้นแล้วก็ถึงวาระที่ทรงอำลาจากดินแดนพระราชสมภพของล้นเกล้าล้นกระหม่อม ซึ่งยืนหยัดเคียงข้างมาตุภูมิของพระองค์ท่านในมิตรภาพและความหวังดี